สวัสดีครับกระผมว่าที่ร้อยโทจิรยุทธจินวัน ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคพิบูลมังสาหาร ประธานศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา วิทยาลัยเทคนิคพิบูลมังสาหาร ซึ่งในการดำเนินการในเรื่องนี้นะครับ เรามีนโยบายในการสนับสนุนและส่งเสริมศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา โดยวิทยาลัยเทคนิคพิบูลมังสาหารนะครับ มีการดำเนินการดังต่อไปนี้นะครับหนึ่งนะครับสถานศึกษากำหนดการพัฒนา ศักยภาพศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา และผู้เรียนอาชีวศึกษา ไว้ในมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษานะครับ ซึ่งถือว่าเราได้บรรจุลงในเล่มแผนพัฒนานะครับสองนะครับสถานศึกษามีการกำหนดโครงการพัฒนาศักยภาพ ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา และผู้เรียนอาชีวศึกษาในแผนพัฒนาคุณภาพประจำปี และก็ สามารถที่จะดำเนินการตามแผนได้ตามที่ตั้งใจไว้นะครับสามสถานศึกษาสนับสนุนให้มีการนำสินค้าเข้าร่วมการแข่งขันทักษะในเวทีต่างๆ ทั้งในระดับจังหวัดระดับภาคและระดับชาติ โดยในปีนี้นะครับ เรามีธุรกิจใหม่ที่เพิ่มมานะครับ ก็คือธุรกิจเตาน้ำมันเก่าของแผนกวิชาช่างเชื่อมนะครับ แล้วก็มีธุรกิจขาคู่กันของแผนกการบัญชี ธุรกิจแผ่นรองแก้ว ซี เอ็น ซี Laser แผนกวิชาเทคนิคคอมพิวเตอร์ ซึ่งธุรกิจเก่า ที่ผ่านมาก็มีนะครับ ผ่านมาแล้วหนึ่งปีก็คือธุรกิจของ ดี บี ที Design Graphic นะครับ ผลิตและจำหน่ายแก้วและเสื้อปริ้นสกรีนแผนกวิชาเทคโนโลยี ธุรกิจดิจิทัล ซึ่งที่ผ่านมาก็ มีหน่วยงานราชการนะครับ เข้ามาเป็นลูกค้า เช่น การทำแก้วในงานที่ระลึกวัน วันวาเลนไทน์ของที่ว่าการอำเภอพิบูลมังสาหารนะครับ นอกจากนี้นะครับ สถานศึกษายังมีความตระหนักและกำหนดแนวทางการขับเคลื่อนศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาสถานศึกษาให้มีผลสัมฤทธิ์ที่มีประสิทธิภาพโดยให้ผู้เรียนสามารถเป็นผู้ประกอบการได้ต่อไปในอนาคต ถือว่า ในการดำเนินการของวิทยาลัยเรานะครับ ได้ดำเนินการครบตามวัตถุประสงค์ของโครงการนะครับ ก็ขอ ให้ท่านคณะกรรมการได้พิจารณาให้คะแนน ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดี